หาหมอนะ
ว่าจะไปเอาอันนั้นเดี๋ยวนี้นะ
ที่ข้ามไง
บุญกองข้าวพี่น้องมื้อนี้บุญกองข้าว
โอ้ยอันเอาไปปิ้งให้คอยแน่นะ
บ้านเฮามีงานมื้อนี้
เด้อนี่เด้อ ลูก
บอกคอยเอาให้เอาไปปิ้งให้คอยแน่จักตอนนะฮะ
ก็มี สิ้นมี ข้าวปุ้น อาหารการกินตามระเบียบพี่น้องเอ้ยต้อนรับพี่รับน้อง รับผู้รับคน
หลายจะบ่มีไง
มาเยี่ยมมายาม
หลายจะบ่
ตอนนึงหน่อยๆนึงนะ
สิ้นพี่น้องสิ้น
เอาปานนั่น
โอ้ย
ตอนหน่อยนึงนะ
เด้
หน่อยเดียว
ครับมีสีส้มแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมไว้
ตอนเดียวเลยหน่อย
อันนี้ขนมพี่น้องขนม ขนมมก ข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้น อันนี้ น้ำข้าวปุ้นอันนี้ ชิ้นเศษเนาะ เพื่อชิ้นติดกระดูกฟักไว้ต้ม ซดน้ำพี่น้อง
โอ้ มะกอกคั่น
มะกอกก็มีได้ มะกอกก็มีคั่น
มันหากบ่ได้เรื่องเด้ เฮาคั่นมะกอก
แล้วแต่ผู้มัก
ผู้ใดมักก็แซ่บ
แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักก็แซ่บ ฮะ เอา
มา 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 พี่น้อง มาเด้อ บุญบ้านนาโยงเด้อ มากินนำกันเด้อ
มา
กำลังรินเบียร์เด้อ
โอ้ อ่ะ มา
เอา
นี่ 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 มาเลย ยกโป้ น่ะ โอ้ เดือนที่ปีหนได้บุญนี่ก็ได้
เทื่อ
ปีละเทื่อสองเทื่อ อิงตามสภาพ
ปีปลายได้จะได้มา ปีนี้ห้องก็ได้มาเทื่อเดียว
แม่นบ่
มีงานเนาะ
คันบ่มีบุญก็
เลยบ่ได้มา
คือสิบ่ได้มาเนาะ คือสิบ่เห็นกัน
นมหยังวะ
เทพพรชัยได้มื้อ มื้อแลง เบิ่งแน่นี่ เกียมหยังก็ยังนำก็บ่ทันนี่ เพิ่นได้มาซอยเองอีกนี่ก็ได้ ซอยเมียงเองนี่ เคย
มาก่อน วาง เฮ็ดหยังอยู่เฮือนโต เฮ็ดหยังอยู่เฮือนโต
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว ข่อยมาเฮ็ดงานอยู่ที่
นั่น
ไปเท่านั้น ไปโลด
บ่
กินโลดเด้อเลยเด้อ กินรอด
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ เฮ็ดกระทงหน้างัว จ้ำข้าวดำข้าวแดง
อันนี้นี่ได้แล้วตัวนี้
จ้ำเสนียดจังไรออก นำกระทงหน้างัว
เอาตัดจับคน
มันเป็นแนวดีๆได้บ้านนี้
ก็เขียนเอ็นให้
เขียนเอ็นให้
จ้ำนิดนั่นหันแหละถิ่มในกระทงหน้างัวนั่นแหละ
ได้เพิ่นก็ให้ไปได้มื้อนี้ได้
มือปัดมือเป่า
มันบ่เปลี่ยนแล้วกระทงหน้างัวน่ะ หน้ากล้วย
กินข้าวนำพระเจ้าพี่มาเตรียม
เฮ้ย พ่อใหญ่รถ โอ้ พ่อใหญ่รถก็มาพู้น
ไปไหนเดี๋ยวนี้
มากินนั่งพี่
มา มา
ใช่ละจ้า
เจ้าน่ะมาเบิดแล้วบ่ ตรงเทพไทย
เอาพี่มานั่ง มาเพชรพี่
มา พ่อรถมา นั่น กินข้าวต้มขนมนั่น ไป
นั่ง นั่ง
ญาติพี่น้อง ตุ้มมาโฮมแล้ว ไปเยี่ยมมายามกัน เดือนที่ปีหนได้ เพื่อจะได้พ้อกันก็ได้ คันบ่มีบุญมีศีลนี่สิบ่ได้เห็นกันเลยแล้วเบิ่งนี่
พ้อกันง่ายเด้อ
หากใครแน่อยู่ ผู้มื้อนี้มีอันหูทิพย์ตาทิพย์แน่ พอได้เห็นในหั่นแหละ
เยอะเนาะ
พอได้เห็นได้เว้ากันอยู่ในหั่นแหละ ใครแม่นบ่มีตัวนั้นนี่แฮงแล้ว ว่า
เฮ็ดกระทง
เพิ่นเฮ็ดกระทงหน้างัว มื้อนี้บุญนั่นกองข้าว บุญบ้านอีกเดือน 4 เด้ คันสิมีนี่ ปกตินะ เดือน 4 บุญบ้านเดือน 4 นี่บุญกองข้าวอันนี้
เอ้ย มาเลยแม่ใหม่นะป้า อายุพร้อม ใหม่นะ มาเลยแม่ใหม่กินแก้วก็ได้
เตรียมไว้ เตรียมไว้ ทาหมู่ทาคู่ทาพี่ทาน้องแล้ว มาหลิ้นมาหัว อันนี้ นั่น นี่แหละบุญบ้านเฮา ทางวัดเพิ่นก็ ทางนายบ้าน ทางคณะกรรมการจัดงานเพิ่นก็ได้อะโหลปูข่าวไปเรื่อยๆ เว้าไปเรื่อยๆ ได้เพิ่นก็ได้
ຢູ່ກັບໃຜ? ຢູ່ສອງເຖົ້າບໍ່?
ຮະ?
ຢູ່ສອງເຖົ້າບໍ່ ຢູ່ເຮືອນ?
ລູກກັບຫຼານ.
ຢູ່ກັບລູກກັບຫຼານ.
ຫຼານນ້ອຍ
ໆ. ຊິໄດ້ຫຼານອີກແລ້ວນີ້ ຊິໄດ້ຫຼານໃໝ່ອີກແລ້ວນີ້. ຈັກເດືອນແລ້ວ? ໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວ?
ເດືອນນີ້ບໍ່ຈັກມັນຊິໄດ້.
ນີ້
ເຮັດອັນດຽວແຕ່ວ່າກະທົງ.
ແນວນັ້ນບໍ່?
ຍັງອັນນັ້ນເນາະ.
ແນ່ ໄວປານນັ້ນເລີຍເນາະ. ຄືວ່າທ້ອງຄືບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດ.
ໃຫຍ່.
ເອີ.
ຮອດເດືອນແລ້ວ.
ອ້າວ ຍາດພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາຫຼິ້ນ ມາຮ່ວມບຸນ ແວະຢ້ຽມຢາມຍາດພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ບ້ານເຮົາເປັນແນວນີ້ໄດ໋ ມາຫາກັນແລ້ວກະ
ຍັງແຕ່ອັນພີ່ນ້ອງເພິ່ນທາງນາປົງ.
ເອີ.
ພໍ່ເຖົ້າທາງນາປົງມັກເມົາ ບໍ່ເຫັນບໍ່?
ເອີ.